เบิงเอาเด้อผู้ใดจะมีโชคมีลาภ ขอเจ้าแม่ตะเคียนใหญ่ให้ตะเคียนยักษ์ ตะเคียนยักษ์ตะเคียนยักษ์ ขอเจ้าแม่ตะเคียนให้ เอาเอาเอา เด็กเล่ามาแล้ว ห้า ห้าหกสอง เจ็ดสี่เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ตัวหนึ่ง ตะเคียนยักษ์ตะเคียนยักษ์ ขอโศกขอลาภให้แล้ว ลาภมาแล้ว โอ้ตะเคียนยักษ์ ตะเคียนยักษ์ตะเคียนยักษ์ นะ เดี๋ยวถ้าจองมาดู